สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว hair spa ทรีทเมนต์สมุนไพรเรือนไทยนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณออฟนะคะ ได้เจอคุณออฟที่โรบินสัน101นะคะ คุณออฟมีปัญหาผมบางจากภาวะหลังคลอดนะคะ มาฟังเสียงคุณออฟกันค่ะ
วันนี้จะมารีวิว hair spa ทรีทเมนต์สมุนไพรของเรือนไทยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ หลังจากที่ใช้ไป1เดือนนะคะ วันที่ 10 เดือนมิถุนายนนะคะ เริ่มใช้อันนี้คือวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ ใช้ดีมาก ปกติคือผมจะบางมากเลยค่ะ อันนี้คือก่อนสระนะคะ จะหมักไว้ 30 นาที หมักไว้ 30 นาที แล้วทีนี้เราจะมาดูกัน หลังจากที่หมักไว้ พอเราหลังสระผมจะมีไรผมขึ้นนะคะ แล้วก็ปกติตรงนี้จะบางนะคะ แต่พอใช้ตัวนี้เริ่มมีไรผมขึ้นนะคะ แล้วก็หัวก็จะไม่ล้าน ผมจะเริ่มขึ้นนะคะ hair spa ทรีทเมนต์สมุนไพรของเรือนไทยนะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะตัวนี้ค่ะ หลังจากที่เราสระผมไปแล้วนะคะ ที่หลังจากที่ใช้ทรีทเมนต์สมุนไพรของเรือนไทยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ มีไรผมขึ้นด้วย แล้วมีความรู้สึกว่าจะมีไรผมขึ้น แล้วผมก็จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ